สุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการทำแล้วสุขภาพดี มีอะไรบ้าง 1. ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด 2. รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง 3. ล้างมือให้สะอาดก่อนทานอาหารและหลังการขับถ่าย 4. กินอาหารสุกสะอาดปราศจากอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ที่สีฉูดฉาด 5. งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ 6. สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น 7. ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท 8. ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี 9. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ 10. มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม การละเลยในการปฏิบัติสุขบัญญัติข้อใดข้อหนึ่งนั้นทำให้เรามีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย หรืออันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งอาจจะเริ่มต้นด้วยการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแต่อาจเป็นบ่อเกิดของโรคแทรกซ้อนที่อันตรายร้ายแรงตามมาก็ได้ ดังนั้นเพื่อการมีสุขภาพที่ดีจึงต้องใส่ใจและปฏิบัติตามสุขบัญญัติแห่งชาติทั้ง10ประการครับ ขอบคุณครับ